คุณเคยตั้งคำถามไหมครับว่าคนยังศรัทธาในศาสนาอยู่ไหม ในยุคที่วัดวาอารามแข่งกันตกแต่งให้สวยงามเพื่อดึงดูดผู้คนให้เป็นจุดเช็คอิน ในยุคที่คนไปวัดง่ายขึ้น เพราะการเดินทางดีขึ้น ในยุคที่คนฟังธรรมได้สะดวกขึ้น ทุกคำสอนมีในอินเทอร์เน็ตอยู่ในมือถือของทุกคน แต่ทำไมดูเหมือนคนกลับหันหลังให้ศาสนามากขึ้น คนที่ยังศรัทธามีแต่คนเฒ่าคนแก่ แล้วในยุคต่อไปยังจะมีคนศรัทธากันอีกหรือเปล่า ถ้าไม่มีสังคมจะเป็นยังไง มาร่วมหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ เนี่ยพี่อยากไปที่เนี่ยพระธุดงค์เขาบอกว่าท่านเดินทาง 400 รูปมาจากวัด ผาซ่อนแก้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็จะไป พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมท่านเดินเท้าเปล่านะถ้าเราขับไปสกลนครน่าจะประมาณสัก 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง ออกสัก 3 ทุ่มถึงสัก 6 โมงเช้าดักใส่บาตรได้ ไปรีบกินแล้วเดี๋ยวเก็บของแล้วไป บอกคนรถด้วยเตรียมตัว ผมได้พบโพสต์ในฟีด Facebook บอกว่ามีพระธุดงค์กว่า 450 รูปที่เดินทางมาจากผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ มาสู่พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมเดินกันเท้าเปล่าขึ้นเขาลงห้วยฝนตกแดดออก ผมสงสัยว่าสมัยนี้ในวันที่อะไรอะไรก็สะดวกอะไรทำให้พระเหล่านี้ยังศรัทธาเหนียวแน่น ยอมลำบากเดินเท้าเปล่าหลายร้อยกิโลฉันอาหารแค่วันละมื้อเดินติดต่อกันเป็นเดือน แทนที่จะนั่งเครื่องบินหรือนั่งรถยนต์ มาร่วมหาคำตอบกันว่าอะไรคือความตั้งใจของพระกลุ่มนี้กันครับ
เมื่อกี้นะครับพระอาจารย์ท่านก็เดินมาบอกนะครับบอกว่าการฝึกตรงนี้จะทำให้คนได้เห็นนะครับพระท่านได้เห็นถึงความทุกข์นะฮะทุกข์ทั้งกายทุกข์ทางใจนะครับ ก็ได้เห็นสภาวะอารมณ์ต่างๆนะครับนะความไม่ได้ดั่งใจต่างๆของการเดินในระยะทางไกลๆแบบนี้นะฮะซึ่งท่านก็แนะนำนะครับว่าถ้าผมอยากจะได้รับรู้นะครับว่าเดินแล้วเป็นยังไงเนี่ยควรจะลองถอดรองเท้าเดินสักกิโลหนึ่งซึ่งก็เดี๋ยวผมจะถอดรองเท้านะฮะแล้วก็เดินสักกิโลหนึ่งนะครับอ่ะฉลับถ้าซ้ายไม่ได้ฉลับขวาแล้วจอดหน่อยพี่ ซึ่งก็ จากที่
สดมากเฮียสดมากกล้าทำ
เดินกับพระอาจารย์เลยได้ไหมฮะ ไป
จากที่ได้ทดลองเดินและสอบถามพูดคุยกับพระอาจารย์ที่มาร่วมในครั้งนี้ว่าท่านเดินแล้วได้อะไรทำให้ผมทราบว่าท่านไม่ได้มาเดินครั้งนี้เป็นครั้งแรก ท่านมาเดินหลายครั้งแล้วและที่เนี่ยก็จัดปีละหลายๆครั้งจัดต่อเนื่องมาหลายปีสิ่งที่ท่านได้รับคือการฝึกสติทุกย่างก้าวตั้งแต่ก้าวแรกที่จังหวัดเพชรบูรณ์จนถึงปลายทางที่จังหวัดนครพนม ทุกย่างก้าวจะเห็นได้ว่าต้องมีสติตลอดเวลาครับ ผมเนี่ยถอดรองเท้าเดินแค่ระยะทางสั้นๆยังต้องระวังที่จะเหยียบกรวดเหยียบหินหรือว่าเหยียบสัตว์ต่างๆ
ก็ตอนแรกตั้งใจไว้ว่ากิโลหนึ่งนะครับแต่น่าจะร่วมๆน่าจะ 4-5 กิโลได้แล้วนะที่ได้สนทนาธรรมนะครับกับพระอาจารย์กับหลวงพี่นะฮะก็เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปเตรียมตัว วันพรุ่งนี้เพื่อจะได้ เอาของมาใส่บาตรด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะแต่ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กับคนมากแล้วก็สำคัญแน่ๆเลยคือมีประโยชน์กับผมมากนะครับผมได้ฝึกจริงๆลองจริงๆแล้วก็เดินจริง
พระอาจารย์บอกว่าบางวันร้อนบางวันฝนตกแต่นั่นคือการเห็นความไม่สบายกายเห็นความไม่ได้ดั่งใจ ในวันที่เหนื่อยที่เจ็บที่ท้อก็กำหนดจิตให้รู้ทันถือเป็นวิปัสสนา และสิ่งที่ผมได้เห็นคือขณะที่พระเดินผ่านในย่านชุมชนมีชาวบ้านมีเด็กมีวัยรุ่นมีผู้ใหญ่มีคนชรา มานั่งรอกราบพระที่หน้าบ้านของตัวเองบางคนถวายน้ำเย็นบางคนถวายผ้าเย็น ภาพแบบนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยในกรุงเทพหรือหัวเมืองใหญ่ๆครับ
การที่ท่านปฏิบัติเดินแบบนี้ยากจริงๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูว่าผมจะไปเตรียมตัวนะครับอาหารสำหรับใส่บาตรในวันพรุ่งนี้ผมตั้งใจจะใส่บาตรให้ครบ 450 รูปดูว่าพรุ่งนี้ผมจะใส่บาตรหาของใส่บาตรได้ครบหรือเปล่าเพราะว่านี่ก็5 โมงกว่าแล้ว450 ชุดไม่รู้คนจะทำทันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
ปกติแล้วพระทุกรูปจะตื่นประมาณตี 4เก็บเครื่องนอนและของใช้ต่างๆล้างหน้าแปรงฟัน แต่คนจำนวน 400-500 คนห้องน้ำห้องส้วมก็ต้องแบ่งกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย และหลังจากนั้นท่านก็จะเตรียมตัวเดินทางออกไปสู่จุดหมายต่อไปประมาณตี 5ท่านก็จะเริ่มเดินออกจากวัดที่ท่านจำพรรษาและพร้อมกับเดินรับบิณฑบาตไปด้วยวันหนึ่งท่านจะเดินเท้าประมาณ 30-40 กิโลแล้วก็ฉันอาหารมื้อเดียวตอนช่วง 11 โมงเช้าครับ สิ่งที่ผมเห็นเป็นปกติเลยกับการร่วมสังเกตการณ์ในคณะนี้คือทั้งพระทั้งแม่ชีที่ร่วมคณะผมได้เห็นบาดแผลที่เท้าของเกือบทุกท่านบางวันต้องเดินแดดร้อนๆถนนคอนกรีตแทบจะกลายเป็นเหมือนกระทะร้อนๆเดินเข้าไปเนี่ยเท้าพอง เจอทั้งหินเจอทั้งกรวด เดินบนถนนลูกรังบาดแผลที่ห่อเลือดที่ต้องเจาะน้ำออกเจาะหนองออกหนังเท้าที่ไม่เกรียมและหนังเท้าที่ด้านชาหนามากยิ่งขึ้นครับ
เวลาอาจารย์ได้อบรมพระ ได้เห็นพระเดินบางทีอาจารย์จะหันมองกลับไป ที่ท่านเดินเป็นแถวบางทีความรู้สึกมันอิ่มมัน น้ำตาจะไหลอ่ะ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ มันอธิบายไม่ถูก มันมีคุณค่ากับจิตใจ
ร่างกายมันโดนกระทบทั้งลมทั้งแดดทั้งหนาวทั้งร้อนถามว่าทุกคน ป่วยไหมทุกคนป่วยนะแต่จิตใจเนี่ยมันไม่ป่วย
เมื่อร้อนเรารู้ว่าร้อนเมื่อเจ็บเรารู้ว่าเจ็บนั่นคือเราได้รู้สัจธรรมที่มันปรากฏขึ้นชัดในขณะนั้น
เชื่อในคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วก็มาเจอพระอาจารย์ที่ทำจริงเดินไปในป่าเดินขึ้นเขาเดินไม่มีการโชว์ว่าจะเดินโชว์ใคร
เป็นเด็กดี เป็นลูกที่มีความกตัญญู
ความศรัทธาของญาติโยมที่ได้เห็นเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอยู่แล้ว ถ้าเขามีโอกาสที่เขาจะใส่บาตรโดยที่เขาเกิดความศรัทธาในศาสนาเพิ่มขึ้น มันมีผลทางจิตใจเขาทุกคน อยากให้พุทธศาสนาเป็นหนึ่งเดียวแบบ ไม่อยากให้มีอะไรที่มันแตกแยกจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ได้รับความรู้สึกได้คุณค่าให้มากที่สุด
จากที่ผมได้ร่วมคณะและเฝ้าติดตามเพื่อหาคำตอบ ผมได้ข้อสรุปส่วนตัวว่าสิ่งที่ทำให้คนยังศรัทธาต่อพระต่อศาสนาอยู่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของโบสถ์ความอลังการของวัด แต่สิ่งที่ทำให้คนยังศรัทธาต่อพระคือการที่พระยังปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสของตัวเอง ตามพระธรรมวินัยให้ชาวบ้านได้เห็นได้ประจักษ์ ไม่ใช่ทุกคนที่บวชพระห่มจีวรแล้วจะเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านได้ทุกคน แต่ขึ้นอยู่กับวัตรปฏิบัติของพระรูปนั้น ดังพุทธพจน์ที่ว่า ผู้ที่ไม่ฝึกตน ไม่แนะนำตน ไม่ดับสนิทด้วยตนเอง จักฝึก สอน จักแนะนำผู้อื่น จักให้ผู้อื่นดับสนิท ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีไม่ได้
คนเราเนี่ยสอนให้คนมีสอนให้ประสบความสำเร็จทางโลกอะไรต่างๆอันนี้เป็นความสุขทางโลกแต่ว่าในทางธรรมทีเนี่ย อาจารย์ว่ามองเป็นทางออก ของชีวิตพอเราเข้ามาปฏิบัติทีเนี่ยมันมีความสุขบางอย่างที่มันซ้อนขึ้นมาแบบบางทีเราไม่ต้องมีสิ่งเหล่านั้นเราก็มีความสุขได้ในระดับหนึ่งอันนี้พระอาจารย์มองเป็นความพิเศษนะ เพราะบางคนเนี่ยต้องมีถึงมีความสุข แต่พุทธศาสนาสอนให้คนไม่มีมีความสุขได้ มันพิเศษไหม
แล้วคุณล่ะครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าพระแบบไหน เป็นแบบที่คุณยังศรัทธาอยู่ สวัสดีครับ